สวัสดีครับ อยู่กับช่อง somtin chanel นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมารีวิวไอ้ตัว บาร์เสริมนะครับ ติดกระจกนะครับของมอเตอร์ไซค์เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาติดที่ จับ ตัว ที่จับโทรศัพท์มือถือนะครับใหม่ เราจะเปลี่ยนที่จับโทรศัพท์มือถือใหม่เนาะ คือ พอดีจะไปซื้ออีกตัวหนึ่งมาใช้เนาะ เป็นใช้ของ Mototech เดี๋ยวไปดูตัวอย่าง อ่ะนี่นะครับ อันนี้เป็นของ Mototech ที่เราอยากจะใช้เนาะ มันจะเป็นประมาณนี้ ช่วงนี้เขาจะยาวเนาะ ลึก แล้วก็มันมีตัว ตัว fast lock เนาะ ตัวนี้ โอเค เป็น fast lock มันสะดวกดีนะตัวนี้ ทีนี้มันมีปัญหาอีกหนึ่งอย่างว่า เราจะซื้อไฟสปอตไลท์เนาะมาติดตั้งเพิ่ม ทีนี้ว่าถ้าซื้อไฟสปอตไลท์มาติดตั้งเพิ่มมันจะไม่มีที่ยึดนะ ถ้าเรายังใช้ ตัวจับโทรศัพท์แบบนี้คิดว่าเดี๋ยวไปหาบาร์เสริมมาใส่เนาะ เดี๋ยวก็มารีวิวกันนะบาร์เสริมที่จะใส่เนาะ บาร์เสริมมาในท้องตลาดมันมีแบบที่จับแบบนี้เนาะ จับตรงก้าน ตรงก้านกระจก นะครับ เนี่ยใช้ตรงนี้ อีกแบบนึงที่เขายึดตรง กระจกขากระจกเลยเนาะ เออ ยึดตรงขากระจก เราจะเอาแบบแบบยึดขากระจก เพราะว่า ไม่ชอบให้ตัว ยางตัวเนี้ย มันลอยนะ มันลอยขึ้น อยากให้มันคุม ตรงเนี้ยตัวตัวต่อขากระจก นะครับ ก็เลยไปสั่งซื้อมา เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู สั่งมาแล้ว มาแกะพร้อมกันเลย ของตัวเนี้ย เค วาย อ๋อ ของแท้แล้วครับนี่ เป็นตัวหนังสือแบบนี้ เดี๋ยววิธีการติดตั้งเดี๋ยวเราเอากระจกตัวนี้ออกก่อนนะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เราจะติดตั้งนะฮะ อ่า อันนี้ wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ปีสองพัน ยี่สิบห้า ตัวใหม่ นะครับ เขาใส่มาแล้ว จะทรงประมาณนี้ คันนี้ก็แต่งหน้าดู เดี๋ยวไปใส่ของเรากัน อันนี้ก็หมุนทวนเข็มนะกระจกฝั่งซ้าย โอเค อันนี้ของแถมในกล่องนะ ก็มีที่จับ อะไรอีก มีประแจมาให้ หกเหลี่ยมกับ อันนี้ประแจหกเหลี่ยม ขันตัวนี้ แล้วก็อันนี้ขันตัวไหน ขันนี่ โอเค อ่ะ แต่ต้องดูอีกทีนึงว่ามันเป็น มันชุบหรือเปล่า เห็นไหม เหมือนชุบนะ อันนี้ก็สามร้อยกว่าบาทนะเนี่ย
ประมาณนั้นเลย ต้องทีละข้าง
อือฮึ แสดงว่าต้องปรับ ปรับหาทีละหน่อย ทีละหน่อย อาจจะต้องใช้เวลาในการใส่ ก็ถามว่าอันนี้บัง เรือนไม้บังไหม ก็อยู่ประมาณนี้ ไฟเลี้ยว เออ มันก็จะบังไฟเลี้ยวหน่อยๆ แต่ก็มองเห็นอยู่ โอเค ล็อก โอเค แข็งแรงฮะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ กระจกมันน่าจะแข็งขึ้นนะ เพราะว่ามันยึดทั้งสองข้าง โอเคครับ ก็เผื่อใครจะซื้อนะ ตัวนี้นะฮะ สามร้อย สามร้อยกว่าบาทนะ มีตั้งแต่ สามร้อย กับ สี่ร้อย โอเค คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะฮะ หากใครชอบคลิปนี้ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ด้วย บ๊ายบาย สวัสดีครับ